โอเคครับ ก็สวัสดีอีกทีนะครับผมก็นายชนชนกชิดชอบนะครับหรือเรียกง่ายๆก็น้องหนุนนะครับ เป็นลูกพ่อเนวินนะครับ ผมก็อย่างแรกเลยก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ เราเป็นอะไรที่ผมภูมิใจมากๆนะครับ ที่ได้รับหน้าที่มาช่วยชาติเรานะครับแล้วก็ได้ทำโปรเจกต์ที่ น่าตื่นเต้นและน่าสนใจแบบนี้นะครับผม ก็ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะพูดก็คือสิ่งที่ ผมทำมาและประสบการณ์มาเนี่ยใน 4 ที่จะเข้า 5 ปีแล้ว ที่ผมได้ทำบอลเด็กนะครับ ไม่รวมถึงบอลที่ผมช่วยชุดใหญ่คุณพ่อมา 3 ปีก่อนหน้านั้นด้วย ก็ผมว่าผมก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างนะครับผม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็น key เนี่ยที่ผมเห็นเรื่องทีมชาติเนี่ยก็คือว่าผมถามว่าทำไมตอนบอลเด็กเนี่ยเราเก่งมากเลยทีมชาติไทย U11 U12 U13 U14 U15 นี่เราเก่งมากนะครับ ถ้าใครตามบอลเด็กเรา ยกตัวอย่างผมไม่ได้จะดูแค่บุรีรัมย์ถ้าเราดูผลงานทั้งชลบุรีทั้งบุรีรัมย์ทั้งทีมใหญ่ๆของเราเนี่ยที่ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ U13 U14 จะเห็นสังเกตได้ชัดเลยว่าผลงานออกมาค่อนข้างดี นะครับผมก็ไม่อยากจะอวยไม่อยากจะอะไรแต่ยกตัวอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราไปแข่งที่ซูเปอร์ม็อกมา เราก็ชนะ PFA ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนทีมชาติเวียดนามมาครับเราก็ชนะทีมชาติมาเลเซียมาด้วย รวมถึงรุ่น U14 กับ U15 ของเรา ซึ่งผมถามกลับมาว่า อย่างเงี้ยสำหรับผมมันโชว์แล้วว่าเด็กไทยเราเนี่ยมันมี talent มันมีพรสวรรค์แต่ผมถามว่าหลังจาก 16 เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สำหรับผมมันโชว์ชัดเจนเลยว่าถ้าเราทำผลงานได้ดีตอนเด็ก แล้วตอนโตอ่ะมันไม่ดีมันต้องมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งสำหรับผมนะส่วนใหญ่อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว มันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราเน้นเรามองความสำคัญ เรามองความซีเรียสของการเป็นมืออาชีพ ของการเป็น มีวินัยมี discipline มีการ professionalism ในการฟุตบอลนักฟุตบอลนะครับผมซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่า 1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างที่บอกเรามองความสำคัญ เราเน้น ซึ่งเราจะมาพัฒนาเด็กๆทั้งทีมชาติทั้งประเทศได้นะครับ ตรงนี้นะครับผม และอย่างที่สองผมก็มองว่าพรแสวงเป็นสิ่งที่สำคัญแน่นอน ซึ่งบอลไทยเนี่ยมันต้องพัฒนาตรงนี้มากขึ้น อย่างที่ผมเคยพูดในสัมภาษณ์ที่ผมพูดมาตลอดนะครับกับสื่อทุกพี่น้องทุกคนนะครับที่เคยคุยกันก็ ผมเป็นคนเชื่อว่าสำหรับผมไอดอลของผมคือคุณพ่อครับแล้วถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย ผมพูดตลอด ผมว่ามัน สำหรับผมคุณพ่อเก่งมาก แล้วมันก็เป็นอะไรที่ยากที่จะเก่งเท่าเขาหรือจะใกล้เคียงด้วยซ้ำแต่ผมถามอย่างเดียวเนี่ย ผมใช้ชีวิตผม ภาษาอังกฤษโทษนะผมภาษาอังกฤษแข็งแรงกว่าไทยนะครับ แต่ว่า ผม live by the motto ว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ทำมากกว่า เราไม่มีวันเก่งกว่า แล้วผมขอถามทุกคนว่าตอนเนี้ยไทยเราเก่งกว่าประเทศอื่นไหมครับ สำหรับผมยัง เราไปญี่ปุ่นเราก็กลัวเขา เราไปเจอเกาหลีเราก็กลัวเขา เราไปเจอใครในเอเชียทีมใหญ่เราก็กลัวเขา สำหรับผมคือเราแพ้ก่อนเราเข้าลงสนามแล้วครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าเราต้องมาปรับทั้งความคิดทั้งทัศนคติ ทั้งความมืออาชีพของทั้งนักเตะทีมงานและทุกคนนะครับ ในที่ involve เรื่องทีมชาติ ตรงนี้สำหรับผมนะครับผมแล้วผมก็ว่าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะช่วยพัฒนาแล้วเอาไอเดียใหม่ๆ เข้ามาให้ทีมชาติเรา แล้วพัฒนาฟุตบอลไทย ไม่ใช่แค่ทีมชาติแต่ระดับตั้งแต่grassroots ลงไป แล้วพัฒนา standard ฟุตบอลนะครับทั้งสำหรับทางประเทศครับสำหรับผมก็ประมาณเท่านี้ครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณชนชนกลำดับต่อไปทุกท่านคงอยากทำความรู้จักกับเฮดโค้ชที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในทีมชาติชุดนี้นะคะ ก็เราจะมาพูดคุยกับโค้ชมิโลสเวเลบิตกันค่ะ I believe all the media would like to know more about the head coach now. So, coach, could you please introduce yourself to the media and the Thai fans?
Hey, thank you. First of all, I would like to say hello to everyone. And I would like to say that I'm glad that I'm here. I'm happy that I will be part of this project between Buriram United, one of the most successful club in Asia, and Thailand Federation. And I'm happy that I will be part of this project. It's my fourth job in National Federation. I worked before in Serbia National Federation. I worked before in a Kuwait National Federation, in Azerbaijan National Federation, a lot of clubs behind me in 22 years of my experience. And what is important for me, why this project is interesting for me, always when I work like a head coach of some national team, always I complain that I don't have enough time to work and spend with the national team players. And this project is something what is totally different and what can be big benefit for all guys who are playing for national team, for the future of national teams, because every day we will work with most talented player in Thailand. That is most important for me.
ครับผมก็ทางเฮดโค้ชนะครับก็แจ้งมาว่าอย่างแรกเลยนะครับก็ ทักทายพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับแล้วก็เขาเองเนี่ยก็มีความยินดีอย่างยิ่งเลยที่ได้ มางานวันนี้ในฐานะเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าเป็นโอกาสสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเหมือนกันจากที่เขาเคยคุมงาน มาผ่านทางสมาคมประเทศอื่นๆมา4แห่งแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เขาจะมาร่วมงานกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับซึ่งอันนี้เป็นที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางนี้เนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเพราะมันเป็นการร่วมงานระหว่างทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับซึ่งทางนี้เขาเล็งเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่จะพัฒนานักกีฬา แล้วก็จากที่ประสบการณ์ที่เขาทำงานที่สโมสรมาเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าทางสโมสรเนี่ยมันมีเวลาในการเตรียมตัวนักกีฬาเยอะผิดกับทางสมาคมซึ่งทางเนี้ยเขาก็อยากจะมาช่วยปรับ แล้วก็มาพัฒนาทางด้านการเตรียมทีมนะครับ แล้วก็ ต่อไปนี้ ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจต่อไปครับ
ขอเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยนะครับ สิ่งที่อยากพูดต่อนิดนึงก็เรื่องการ process ในการเลือก squad และการคัดนักกีฬาทีมชาตินะครับชุดนี้ก็อย่างแรกผมก็มี discussion มีการประชุมในหลายอย่างกับคุณพ่อและทางท่านนายกแล้วก็โค้ชด้วยนะครับในหลายอย่าง เราก็อยากเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ ก็คือไม่ว่าจะ เป็นใครคุณอยู่สโมสร คุณอยู่โรงเรียนกีฬา คุณอยู่ที่ไหนก็ช่างคุณมา sign up ได้หมดนะครับ คือ ทางผมอาจจะมองว่าเราอาจจะมองว่ามันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อย 1% 0.1% 0.00001%ที่เราอาจจะได้ช้างเผือกมา เด็กที่ไม่มีสังกัด เด็กที่ไม่มีโรงเรียนกีฬา เด็กที่ไม่มี โปรไฟล์อะไรเลยใช้คำนี้นะครับ ก็ เราจะ confirm วันที่อีกทีนะครับกับทางทีมชาติแต่ประมาณวันที่ 23 24 25 ประมาณนี้นะครับผมเราจะเปิดคัด Open Trial สำหรับทีมชาติชุดนี้นะครับ ซึ่งขอเชิญชวนน้องๆทุกคนให้มาได้เลยนะครับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราก็อยากรับโปรไฟล์ให้มากที่สุดนะครับ และอยากเปิดโอกาสให้ทุกคน ไม่ว่าคุณจะ มี มาจากชลบุรีมาจากบุรีรัมย์หรือคุณอาจจะมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญหรือคุณอาจจะ อยู่ชัยนาทอยู่อะไรก็ว่าไปขอเปิดให้ทุกคนมาเลยนะครับ เราไม่ปิดกั้น ประตูให้ใครทั้งนั้นนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาที่สุดมากที่สุดนะครับผมก็ขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ก็
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆแอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม LINE @add89